กราบสวัสดีช่วยหยุดก่อนนะคะ พอก่อน โอเค ก็ขอให้เขาได้โชว์นิดนึงนะคะ เป็นความภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้ดีดเครื่องดนตรีอะไรคะ
ดีด แหนบถอนขนจักแร้ครับ
เฮ้ยเพอเจอร์โอเค เทปนี้นะคะ เป็นเทปคำถามจากทางบ้านนะคะ ก็คือมีทางบ้านถามมาเกี่ยวกับการดูแลเรื่องโรคศัตรูพืชของฟองซัวนะคะ
ครับ
ซึ่ง สาเหตุหนึ่งที่เกิดได้ก็คือรากเน่า รากเน่านี่แก้ยังไงคะ
แล้วจะรู้ได้ไงว่ารากเน่า มันจะต้อง drop มันจะต้อง drop ก่อน
ใบหลุด ใบหลุด โอเค เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปถึงสูญเสียว่าคือมันเน่าแล้วใช่ไหม
ราก เน่าเนี่ยอาการหนักแล้ว
อือฮึ
ถ้าเห็นมัน drop ร่วงๆใบเหี่ยวๆนะข้างในต้องมีปัญหาก็เคาะมาดูเลยไม่เป็นปัญหาอะไรก็รีบๆเคาะออกมาดูซะเพราะจับดูถ้ามันนิ่มๆเปียกๆก็แสดงว่าเน่าแล้วก็ตัดไปเรื่อย
อือฮึ สมมุติว่าเราจะดูอาการของไม้ว่ามันเน่าหรือเปล่านะคะ
ๆได้
ก็คือใบเริ่มหลุดเริ่มร่วงทีนี้เนี่ยมันก็จะมี2แบบเน่าบน
ถ้าร่วงเนี่ยอาการหนักมากแล้วทิ้งเหอะ
เผอิญว่าซื้อมาแพงอะไรเงี้ยหรือต้นเทพมาก
ถ้าร่วงล่างๆข้างบนยังอยู่ก็ต้องตัดอย่างที่บอก
มันมี 2อย่างนะคุณเน่าบนกับเน่าล่าง
ก็เน่าบนก็ตัดบน
เน่าบนปุ๊บ
เน่าบนก็ง่ายกว่า
สมมติถ้าเน่าบนคือข้างบนมันนิ่มใช่ไหมเราก็ตัดบนตัดอย่างที่เขาว่าคือตัดจนกว่าจะเจอ
เสียหายน้อย เจอยางของมัน
ทีนี้ อุปกรณ์ในการตัดนะคะจะใช้มีด <laughs> จะใช้มีดทื่อๆนะคะมาอย่างนี้เถือๆอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่ามันช้ำมีดที่เราใช้แล้ว work ก็คือไอ้มีดกันคิ้วของผู้หญิงนี่แหละค่ะตัดชั่วเดียว
ใช่ คมใช้ความคมทำให้แผลไม่ช้ำ
ต้องตัดทีเดียวแล้วผ่านแล้วก็แผลไม่ช้ำนะคะแล้วก็เวลาที่เราเอามีดเนี่ยไปตัด ต้นที่มันเน่าแล้วมีดนั้นก็ต้องทิ้งเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราเอา ไปตัดต้นที่เน่าแล้วไปตัดต้นดีเนี่ยเชื้อความเน่าโรคโรคมันก็จะติดไปกับอีกต้นหนึ่งนะคะทีนี้สมมติว่าเอากรณีตัดบนก่อนเนาะพอตัดบนเสร็จปุ๊บเจอยางและยางไหลออกมา
อืม
รากยังอยู่ในพื้นนะรากยังอยู่ในดิน
ก็ไม่ต้องทำอะไรแค่นั้นเอาใช่ปล่อยยางแห้งสักพักหนึ่งแล้วก็เอาปูนทาให้แผลมัน
ไม่ทำอะไรแค่นั้น
แห้งอ่ะ
ปูนแดงนะคะปูนกินกับหมากนะคะ
ปูนแดงใช่
แล้วรดน้ำได้ไหม
รดน้ำเหรอยังไม่ต้องรดดีกว่าปล่อยให้มันแห้งไปเลยอ่ะให้ดินแห้งไปเลยแล้วค่อยรดใหม่
โอเค
อืม
นี่กรณีที่1นะคะกรณีที่2ก็คือใบมันเริ่มหลุดแล้วมาเห็นไม่ทันแล้วก็คาดว่าเดาว่าเฮ้ยน่าจะมีรากมีปัญหาก็ถอดกระถางเลยสะบัดดินออกมา
ก็ต้องทางใช่เอารากมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าข้างบนยังแข็งแต่รากเน่าคือรากเริ่มนุ่ม
ก็ต้องตัดตรงนั้นแหละตรงใช่
ก็ตัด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 ไปเรื่อยๆ
ใช่อาจจะเหลือสักสามใบข้างบนก็ยังดีมันมีโอกาสที่จะออกเฉพาะยอดก็ยังออกนะ
จนกว่า
หรือไม่ก็ถ้าไม่ไหวจริงๆแล้ว
ถ้า
หมดหนทางจริงก็ดูที่ใบอ่ะถ้าใบมันหลุดใบไหนยัง ตัดที่ก้านใบดูถ้าใบไหนยังมียางอยู่ก็ใบนั้นก็ยังไม่เสียก็เอาใบมาชำเอา
เอาวางใบนะคะ
สักปีหนึ่งก็จะได้ไม้คืนกลับมา
จริงๆแล้ว francoisii เนี่ยการขยายพันธุ์นอกจากเม็ด cutting ก็คือการปักชำ3ก็คือยังสามารถวางใบได้ด้วยนะคะก็
ได้วางใบง่ายไม่ได้ยากเย็นอะไรแต่ระยะมันใช้ระยะเวลาก็สักปีนึงอ่ะ8เดือนเนี่ย8เดือนเนี่ยเริ่มจะดีเริ่มจะมียอดขึ้น
เดี๋ยว นี้กลับมาเรื่องโรคก่อนเนาะทีนี้ต้นอยู่ในดินสะบัดขึ้นมาตัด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 จนกว่าจะเจอยางเจอยางเสร็จปุ๊บ
อ้าว
เจอยางแล้วแปลว่าเอ้ยเริ่มจะรอดสมมติ กว่าจะเจอยางอ่ะคุณมันสั้นนิดเดียวก็โอเคใช่ป่ะ
อือฮึ
ขอให้เจอยาง
อือฮึ
สั้นแค่ไหนก็ได้
เหลือแต่หัวมันก็ได้จริงๆแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
มันก็มีโอกาสจะเป็น ก็กลับมาได้อ่ะ
พอเจอยางปุ๊บยังไง
ก็ทิ้งไว้ให้มันแห้งให้แผลมันแห้งไม่ต้องทำอะไรกับมันนั่นน่ะเดี๋ยวแผลมันก็แห้งเอง
อ่าฮะ ต้องทาปูนไหม
ไม่ก็เดี๋ยวจะทาก่อนปลูกก็ได้รอให้ยางมันหายไปก่อนยางมันแห้ง
กี่วันกี่วันกี่วัน
สักวันหนึ่งแล้วกัน
วันหนึ่ง
อือฮึ
วันหนึ่งยาแห้งทาปูนต้องจุ่ม
ใช่
เร่งรากไหม
จุ่มได้ก็ดีถ้ามี มันก็ดี
ทาปูนก่อนหรือจุ่มเร่งรากก่อน
ทาปูนให้มันแห้งแล้วก็ไปจุ่มจุ่มแล้วก็ปลูกเลย
ปลูกเลย
อืม
โอเค ปลูกเสร็จรดน้ำไหม
ปลูกเนี่ย ในความหมายของคำว่าปลูกในการ ไม้เน่าเนี่ยที่เหลือแต่ยอดเนี่ย ควรจะแปะไว้ที่บนดินบนหน้าดินเฉยๆแปะมันวางเอาไว้แล้วก็เอาลวดล็อก
อือฮึเพื่อเอาลวดล็อกเพื่อไม่ให้เวลากระดุกกระดิก
ไม่ให้มันขยับเวลามันออกรากมาใช่มันเวลามันออกรากมานิดๆถ้าไปขยับมันหัวรากมันก็จะหมวกรากมันก็จะพังแล้วมันก็จะใช้การไม่ได้มันก็จะไม่งอกไง
อือฮึ ก็หลุด อือฮึ
มันเซนซิทีฟอยู่ตรงตอน
เออ ขอโทษนะคะท่าน หมวกลากนี่ภาษาท่านคนเดียวหรือภาษาเป็นทางการ
ครับผม ผมคิดเอาเองครับ
อ๋อแกหมวกลากอะ
ไม่รู้เขาพูดกันว่ายังไงนะครับ
กลัวกลัวเดี๋ยวคนลูกค้าเอาไปแปลนี่หมวกลากนะคะคืออะไรนะคะ
ก็ตรงปลายของมันน่ะ
โอเคดูยังไงว่าเราสามารถช่วยชีวิตมันได้อาการพอเราปักเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็ ถ้าปักแล้วปุ๊บก็ไปไว้ในร่มนะ
อ่าฮะ
สักระยะหนึ่งถ้าอยากจะให้ชัวร์กว่านั้นก็คือเอาฆ่าเชื้อราพวกแคปแทน ฉีดมาหน่อยใส่ฟอกกี้ฉีด
ผสมน้ำ
ผสมน้ำ
อัตราส่วนตามข้างขวดเขาว่าไงก็ใส่แค่นั้นอย่าโอเวอร์โดสนะคะ
บาง บาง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 
งี้นะพอปักลงไปแล้วเอาลวดเสียบแล้วป่ะลด
สัก
อย่าเพิ่งลดน้ำได้ป่ะ
ลดเลย
ให้ชุ่ม
ได้ลดก่อนลดเสร็จคือลดดินมาก่อนเลย
อ่า
ลดเครื่องปลูกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็เอานะเอาไม้ที่มีปัญหาวางข้างบนแล้วก็เอาลวดล็อกไม่ต้องไปลดมาแล้วแล้วก็ฉีดแคปแทนแล้วก็ไป เก็บไว้ในร่ม
อ่าฮะแล้วหลังจากนั้นอ่ะ3 วันหน
เดี๋ยวมันก็จะติดไม่ต้องทำอะไรกับมัน
ไม่รดน้ำเลย
สักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งเดี๋ยวมันจะติด
ระยะหนึ่งคุณแค่ไหน
ประมาณสัก2 อาทิตย์ก็จะเริ่มดีขึ้นรากจะเริ่มออกได้
2 อาทิตย์เลยเหรอ แต่ถ้าแบบฝ่อเหี่ยวไปเลยก็จบชีวิต
ใช่อยู่ในร่มก็ไม่ค่อยนะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องฝ่อเหี่ยวนอกจากว่ามันจะเชื้อมันจะเข้าไปในนั้นแล้วแต่ถ้ามันยางออกเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
โอเคก็หวังว่า อือฮึก็แปลว่ารอดชีวิต
อืม ใช่ร่มๆหน่อย
อือฮะมีอะไรเคสยากกว่านั้นอีกไหม
ยากกว่านั้นเหรอในไม้เด็กอ่ะจะชอบเป็นเน่าคือเน่าช่วยแก้ไขอะไรไม่ได้ เน่าแบบเน่าเละเน่าแฉะ
เน่าจับปั๊บไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
มันเล็กไงมันเล็กมันก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องทิ้ง แต่ถ้าไม้โตส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาฟองซัว
แก้ไขได้
ฟองซัวค่อนข้างจะแข็งแรงเวลาโต
งั้นเทปนี้นะเราก็พูดกันแค่เรื่องการรักษารากเน่าของฟองซัวแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับ
ส่วนอาการอื่นๆ ก็ไม่ค่อยเป็นนะเป็นไหม
ไม่ค่อยแอนแทรคโนสก็มีที่เป็นจุดๆ
อุ้ยแอนแทคโนตขออีกทีสิ
แอนแทรคโนส
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ ก็เป็นโรคเชื้อราชนิดหนึ่งที่มันเป็นจุดวงๆช้ำๆในข้างฉลากขวด ยากำจัดเชื้อราพวกนี้มันก็จะบอกว่ามีโรคอะไรบ้างไอ้เนี่ยไอ้ฟองซัวเนี่ยจะมีแอนแทรคโนสอยู่อันก็คือมันจะเป็นดวง ช้ำๆหน่อย แต่พอถึงใช่ถึงวาระของมันมันก็จะสะบัดใบทิ้งของมันเองแต่ถ้าเราไม่อยากให้ติดต้นอื่นแล้วก็เอากรรไกรตัดมันทิ้งไปซะ
เป็นเห็น โอ
มันก็ไม่ได้มากมายอะไรเอาฟังเพลงต่อ
้ ค่ะก็สรุปว่า มีเท่านี้ใครเป็นโรคอื่นนะคะก็ลอง ไปก่อนเลย ถ้าเป็นโรคอื่นนะคะก็ลอง add ไลน์นะคะมาถามเราได้นะคะที่ @lopnursery นะคะถ้าใครชอบนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีนะคะ